กิจกรรมรู้รักษ์ประจักษ์ภาษา
ขอเสนอคำว่า กะเตง กะเตง เป็นคำกริยา มีความหมายว่า พกหรือพาไปด้วย อาการที่พกไปนั้นมีลักษณะทุลักทุเล ไม่เรียบร้อย เอาไปเป็นภาระ
ยกตัวอย่างได้สามประโยค ประโยคที่หนึ่ง พาไปเอาไปด้วย เช่น จะกระเตงกระเป๋าไปให้เกะกะทำไม กระเตงลูกไปตามหาพ่อ ตัวอย่างที่สอง ลักษณะที่ไปอย่างไม่เรียบร้อย คล้ายกับมีของถ่วงอยู่ข้างหนึ่ง เช่น อุ้มลูกกระเตงกระเตง ตัวอย่างที่สาม ลักษณะที่ไปอย่างเรื่อยเปื่อย เช่น วันๆ ได้แต่กระเตงกระเตงไปนู่นไปนี่ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ